ล่าสุดแอปพลิเคชันนะฮะที่เอ่อเป็นการหาเพื่อนแล้วก็โอ้โหค่อนข้างจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับโด่งดังมากก็คือ
ครับ
BeeTalk
อืม
ผมก็ไม่เคยเล่นนะ
เล่นไหม
ไม่ไม่เคยเล่นคุณธีระเคยไหม
ไม่ ไม่เคย เขาบอกเป็นแอป แอปหาเพื่อน
เออ
ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
ก็ได้รับความสนใจจากสังคมไทยมากในตอนนี้นะมียอดผู้ใช้เนี่ยนะครับมากกว่า เก้า ล้านคนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โฮไม่น้อยนะครับ
ทำไมถึงดังขนาดนี้ติดตามได้จากคุณต๊อบวุฒินันท์ นาฮิมนะครับเชิญครับ
กลายเป็นที่พูดถึงกันมากในแวดวงการไอทีรวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียของไทยขึ้นทุกวันนะครับ เพราะว่ายุคนี้หลายคนก็มองแต่จอ โดยเฉพาะจอสมาร์ทโฟน ที่ผมสำรวจไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ใช้แอปพลิเคชันแชทในการพูดคุยสื่อสารกับคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงครับ แต่ว่าจะดีกว่านั้นครับ ถ้าแอปพลิเคชันนั้นสามารถที่จะตอบโจทย์โดยเฉพาะการรวมกลุ่มคน นี่ก็เป็นที่มาของกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงครับ
กิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เกิดจากกลุ่มคนที่เขารวมตัวกัน ระดมความคิดทัศนคติในแง่บวก ทำความรู้จักและพูดคุยกันผ่านฟังก์ชันที่มีชื่อว่า คลับ ซึ่งอยู่ในแอปหาเพื่อน BeeTalk เป็นฟังก์ชันที่แปลกใหม่และน่าใช้ เพราะได้นำ location ของผู้ใช้มาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกออนไลน์และออฟไลน์ ให้ผู้ใช้สามารถหาเพื่อนที่มีความสนใจคล้ายกันผ่านแอปอย่างง่ายดาย และการทำกิจกรรมร่วมกันในชีวิตจริงก็จะสะดวกยิ่งขึ้น เพราะทุกคนจะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของคนที่มีความสนใจเหมือนกัน
สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือเพื่อนฝูงที่ได้รู้จักกัน เพราะว่าปกติแล้วจะปั่นจักรยานอยู่คนเดียว พอมาวันหนึ่งที่ได้ใช้แอป BeeTalk โหลด BeeTalk ได้เจอกลุ่มเพื่อนใหม่ ๆ ที่มาชอบกิจกรรมเหมือนกันนะครับในการปั่นจักรยาน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แอป BeeTalk จะช่วยคุณหาคลับใกล้เคียง หรือกลุ่มเพื่อนที่คุณสนใจได้ในระยะรอบตัวถึง สิบ กิโลเมตร หากสนใจคลับไหนสามารถขอเข้าร่วมได้เลย หรือหากต้องการสร้างคลับใหม่ขึ้นมาเองก็ได้ นอกจากนี้ลูกเล่นเด่นอื่นๆของ BeeTalk ก็อย่างเช่นฟังก์ชันดูรอบๆ ถ้าสงสัยว่ามีประโยชน์อย่างไร คำตอบคือเราสามารถมองเห็นผู้ใช้ BeeTalk คนอื่นๆที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับเราหากต้องการจะทำความรู้จักหรือพูดคุย สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนได้ ถือเป็นการทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆได้อย่างสะดวกสบาย เช่น สแกนเพื่อค้นหาเพื่อนในรัศมีที่กว้างขึ้นไปอีก การโพสต์ข้อความลงบนไทม์ไลน์และดูโพสต์ของเพื่อนๆ รวมถึงผู้ใช้คนอื่นๆในละแวกใกล้เคียง ลิงก์บัญชีกับ Facebook ได้ เพิ่มเพื่อนจาก คิว อาร์ Code และอื่นๆได้อีกเพียบจะว่าไป BeeTalk เป็นแอปที่มีจุดขายไม่เหมือนใครในการใช้หาเพื่อนใหม่ๆ และติดอันดับยอดดาวน์โหลดสูงสุดเป็นลำดับต้นๆใน App Store และ Play Store ในตลอดช่วงเกือบหนึ่งปี หลังจากที่เปิดตัวมา นอกจากนี้ BeeTalk ยังมีสติกเกอร์ให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยครับ แต่ละตัวหน้าตากวนๆน่ารักดี ซึ่งในปัจจุบันถือว่ายังมีให้ดาวน์โหลดไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ในอนาคตดูเหมือนจะมีให้โหลดเพิ่มเยอะขึ้น ที่สำคัญลูกเล่น Doodle เอาเป็นว่าสามารถเอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักแปะลงไปในภาพวาดฝีมือของเราเอง แล้วแชร์ให้เพื่อนได้ด้วย ส่วนคุณสมบัติพื้นฐานอื่นๆของแอปแชทสมัยนี้ เช่น สามารถโทรหากันได้ เจ้าแอป BeeTalk นี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ คุณภาพเสียงถือว่าชัดเจนเลยทีเดียว แอปนี้มีดีอีกหลายอย่าง เราจะเลือกให้แอปดึงรายชื่อสมุดโทรศัพท์ของเรามาแสดงก็ได้ เพื่อให้เราสามารถพูดคุยกับเพื่อนที่เรารู้จักกันจริงๆ อย่างทำได้เลยครับ
เช่นแบบเออเราอาจจะเจอกันข้างถนนริมทางหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยพบปะพูดคุยกัน แต่เรามาอยู่ในแอปอ่า BeeTalk อะค่ะ เราสามารถที่จะ เอ่อคุยกันได้กล้าคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เรารู้จักคนและรู้จักเพื่อนมากขึ้นหลายอาชีพ หลายกลุ่มหลายแบบ
ตัวอย่างของผู้ใช้งาน BeeTalk ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นพฤติกรรมในโลกออนไลน์ที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้คนไทยของเราทุกคนควรช่วยกันสนับสนุนนะครับ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ